สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายวิเทศสตอรี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปหาหน่อไม้กันนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปหาหน่อไม้นะคะ FC ตรงไม่รู้เราจะได้กี่หน่อนะคะเดี๋ยวไปดูกัน มารอลุ้นนะคะว่าเอฟสาวินจะได้ หน่อไม้หรือเปล่านะคะ กำลังจะไปเอาหน่อไม้มาแกงกันนะคะ โอ้ย มาดูนะคะ FC ไป ไป ดีจะได้ มานะคะ มาถึงแล้ว จะไปเอาหน่อไม้กันนะคะ จะได้กินอะไร เอาหน่อไม้ไปแกงด้วยพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ ม่วนป่าฝ่าดง ว่าจะใส่รองเท้าบูทมาแต่ ไอ้ คางคกมันเข้าไปอยู่ในรองเท้าสาวินนะคะ อุ้ยนี่ต้นสัง เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปต้นสังให้ดูนะคะ โอ้ยน้ำเต็มบ่อแล้วนะ ไม่ได้มานานแล้วนี่ ดูนะคะ นี่คือต้นสังเดี๋ยวสาวินกลับมาเดี๋ยวสาวินจะถ่ายให้ดู ป๊อมีน้ำเต็มทุ่งนาเลยค่ะพี่น้อง FC โอ้มือใหม่ข่อยสิมาสอนอยู่ มือใหม่เราจะมาซ่อนหวกนะคะ อุ้ยมีเห็ดด้วย ว้าว เดี๋ยวกลับมาถ่ายคลิปนะคะ ได้เห็นเห็ดด้วยดอกหนึ่ง ว้าว ดูแล้วมาเอาหน่อไม้นะคะนี่เนาะ มาสับหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อ น้ำเต็มบ่อแล้วนะ ปอ ถึงแล้วนะคะกอหน่อไม้ วางกล้องไว้ก่อน ปา สาวินมาเอาหน่อไม้นะคะ พี่น้อง FC เห็นไหมกอหน่อไม้อยู่ไหนกอหน่อไม้อยู่นี่นะคะ ป้ามาเบิ่งดูพี่น้อง FC ค่ะ ข่อยสิมาเอาหน่อไม้ได้นี่ ไป จัดไปนะคะ จัดเต็ม ป้าดมาเบิ่งเด้อพี่น้อง FC ค่ะ เรามาเอาหน่อไม้นะคะนี่ มาถึงกอหน่อไม้แล้วนะ คือเด้ โอ้ยหน่อไม้ยาวแล้วนี่ ป้าดหน่อไม้ยาวยาวเลยพี่น้อง หน่อไม้ยาวมากนะคะ ห้วย ใส่กระโปรงมาสับหน่อไม้นี่มันคือไหมนี่ โอ้ คือไหมพี่น้อง FC ป้าหน่อไม้หน่อใหญ่ๆนะคะนี่ นี่เรามาสับหน่อไม้กันนะคะ โอ้สิได้บ่เนาะพี่น้องบ้านเมืองเอ้ย กองพ่นกองดาบนะคะนี่เนาะ จะได้ไหมเนาะหน่อไม้นี่เนาะ โอ้ย สับหน่อไม้นะคะ เอาหน่อไม้ไปแกงนะคะ โอ้สาลี่ไปแกงหน่อไม้แล้วพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี ได้แล้วนะคะหนึ่งหน่อ ผ่านไปนะคะ ได้แล้ว อุ้ยเม็ดอะไรเกิด มีมะอึเกิด